โอ้
งาม ดอกหนึ่ง ผึ้งนกยูงพี่น้อง ใส่ใบตอง
ดอกเดียว ออกใหญ่ สวยงาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม เจอกับเฮาสองคนคือเก่านะครับมื้อนี้
จ้า
เจอกันบนดอยพี่น้อง นี่เข้าป่าคือเก่านะครับผม เข้าป่าเห็ดเนาะ กลับมากับมนต์เสน่ห์ด้วยครับผมครับ น้องเพนเนาะ ลุยกันพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่หมาน เมื่อวานนี่หมานเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถ้าเบิ่งฝนสิตกบ่ครับมื้อนี้
จ้า
เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง ไปลุยกันนะครับผม ไปพี่น้องลุยกันครับ ออกเนาะ ประเดิมงามๆครับผม ละโงกเหลือง ช่วงนี้ก็จะเป็นละโงกด้วยครับ ออกละโงกเหลือง ละโงกขาวเนาะ ประเดิมตะกร้าก่อนพี่น้อง ไข่ละโงกขาวด้วยครับผม ขาวกำลังออก
โขกขาว
ธรรมชาติเขาเห็นนี่ สีเหลืองก็สีน้อยก็สีขาวด้วยครับผม ส่วนมากสีขาวสิออกหลายกว่า กำลังงามๆเลย
เอ้ย สวยงาม
มื้อนี้มันแดดจะออกเด้อครับมื้อนี้ ส่งๆคือแดดสิออก
ออกในหน้าแดด
โอ้ย ออกมาให้ฮ้อนๆได้เถาะ ให้หน้าแลปื้อๆได้เถาะ
บ่แดดมาเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่นว่า
โอ้ย บ่แดดคักพี่น้องเลย
เห็ดก็เนาะ
แม่น เห็ดเขาต้องการแดดอะ คือต้องการแสงแดดให้อบเอาเนาะ เห็ดเพิ่นจังสิออก ให้แดดออกพี่น้อง เห็ดสิได้ออก นี่ดีนี่ดอกนี่ ขาว หนึ่งละดอกละสองดอกเนาะ สะสมไปเรื่อยๆเด้อครับ
ดอกเพิ่นงามอยู่
ถ้าแดดออกนี่ เห็ดคือสิออกคัก อากาศเพิ่นเย็นนะพี่น้อง มันบ่มีความร้อนเลย ไข่ก็มี โอ้ย แล้วกิ้ว
โอ้ ขาวจิ้ว
กิ้ว เก็บเมื่อวานเนาะ สีออกครีมๆ
จ้า
ลูกงกหน่อย หอยกำลังสิกิน หอยทาก
กำลัง
กำลังมืดตา สีเหลือง สีเหลือง
เหลืองใหญ่ดีเนาะ
เหลืองออกสมๆ เป็นสีใหญ่ ตกเด้อฝนหมดเลย ป่านี่ดอกเพิ่นใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่เถอะ
ต่างจากป่าหมู่บ้านเลยครับป่าหมู่บ้านดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ ดอกน้อยๆแต่ก็
ปลา เป็นน้ำดินบ่
เป็นน้ำดินหรือเป็นน้ำหยังก็บ่รู้ ดอกบานก็มีเด้อพุ่น บานก่อนแล้วตอนนั้นเราบ่ได้เอาเด้อครับ
บ้านเฒ่า
นกยุงเด้อครับผม ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วเด้อครับทีนี้
โชคดีเนาะ
ตกอีกแล้วว่าแต่สิบ่ตก ตกคือเก่า ขาวเลยครับ
ผึ้งเหลืองค่ะพี่น้องแกงหวานแกงแสบเนาะ
จีฝน ฝนตกได้ทุกมือพี่น้อง ตกดีจัง
หมูขาวเด้อจ้ะ
เป็นส่งไงเนาะ
โดมไง โอ้ยขาเพิ่น
ลงเลิกๆเกียร์ ลงลง ลงลงเฮ้ย
อยู่ลึกค่ะ
เกือบสิบ่ได้พูดได้เกิดเนาะอยู่เลิกกับโพด ขาวด้วยครับผม ขาวด้วยครับผมดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด
งูขาว
เหลือง หนึ่งดอกพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง
ไอ้
นี่ อยู่แต่นี่
พี่น้องเสียงไอ้วิ่งวิ่งวิ่งนี่เสียงแมงเด้อครับผม บ่ได้ว่าเสียงเกิดจากอีหยังเด้ ไข่เห็ด ไข่เห็ดระโงก
สองไข่ต่อกัน
เสียงไข่
งูขาวด้วยค่ะ
เสียงน้ำไหลเด้อพี่น้อง มาบ่อนเก่าเด้อครับบ่อนหมู่บ้านนี่แหละ
น้ำไหลแห้งเนาะ
น้ำไหลแห้ง บ่อนอยู่แห้งคัก บ่อนอยู่ในติดแม่น้ำเลยครับน้ำไหลบักยางแห้งเลย คือน้ำไหลจากดอยเลยครับผม เสียงน้ำไหล เหลืองดอกไงเนาะ
นี่ดอกเดียว
ดอกเดียว ดอกเดียวก็เอา ขาว
ดอกใหญ่เด้อจ้าเนี่ยโอ้ย
ส่งดอกไงมัน
กำลังงามเลยค่ะ
ขาวพี่น้องสีออกครีมๆเด้อครับผม ดอกก็สีใหญ่ๆจักน้อยเนาะ <laughs> นี่จุ่มหนึ่ง ฝนกะ ปอกแป๊กปอกแป๊กอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจะเป็นตกดีครับฝน
อยู่ไกลๆกันเนาะ
ตกดีโพดดีโพวะ อย่าให้ตกบ่ตกได้ฝนเนาะ เห็ดก็มีพอได้เก็บเรื่อยๆเด้อครับผม ว่าหลายก็บ่หลายว่าน้อยก็บ่น้อยดอกพอได้เก็บอยู่ พอฝนเพิ่นตกคักโพด แล้วก็ชาวบ้านเพิ่นก็หาให้กันเด้อ เพิ่นหาไปขายนั่นแหละ
ดินเปียกแห้งเนาะ
ดินเปียกคักโพด ละโงกหิน ดอกบานกำลังบานเลยครับนี่ พดบ่ได้ให้เก็บซะถอดอกดีเนาะ เพิ่นกำลังบาน
กำลังบาน จูมนี่ยังคักใหญ่เลยเนาะ
จูมยังไง
มึง
เอานะ
หนักคัก หนักอึ้งตึงเลยค่ะ
แยกชิ้นส่วนเลย
ต่างเผลืออยู่ดอกเดียว
จะสี่ห้องเนาะ
กลางแปลนเลยค่ะ
ที่จะว่า
หมู่บ้านเขาก็มาบ่เห็นเพิ่น
บ่เห็นดอกอยู่ในดินพุ่นล่ะซ้ำนี่
หมู่บ้านเขาก็สิเป็นไข่เนาะ
แม่นเป็นไข่อยู่ในดิน อันนี้ก็รับเป็นไข่
หมูขาว
ขาวไงปะนี่
โอ้ย
รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นใหญ่ได้นี่ เดี๋ยวบ่ได้พูดได้เกิดเนาะ
ดันหินออก
สีเหลือง ผึ้งนกยูงด้วยครับผม
กำลังขอเนาะ
เมื่อวานหลายคัก
เมื่อวานพ้องเห็นเพิ่นหลายค่ะมื้อนี้เห็นกำลังเห็นดอกเดียว
กำลังบานด้วยครับนี่ กำลังงุ่มๆอยู่
เมื่อวานเพิ่นก็สิอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
ใบใหม่ เป็นไข่น้อยๆเมื่อวาน เหลืองดอกเดียวพี่น้อง ตัดเอาเลยได้ครับ
ขาวดอกหนึ่งเลยจ้ะ บนละดอกเนาะ
บนละดอกอีหลีพี่น้องเอ้ย อย่างหลายสองดอก ป่าตอนนี้โล่งเนาะ ฝั่งหนึ่งห้อยไฟไหม้เด้อครับ ห้อยไฟไหม้ นี่นกยูงแดงจึ่งขึ่ง สองดอก ผึ้งนกยูง
ฝนหลายสุดกับบ่ค่อยงามปานใดเนาะ
ฝนก็บ่ค่อยงามฝนตกหลายก็สิบ่ค่อยงามเด้อ
ดินกระเด็นใส่ค่ะมึง มองออกหลอก เป็นลางเอาเนาะ
ดอกเดียวดิ
โอ้ย
งามเนาะ นี่มีใบใหม่เด้เขาเลยงาม
อุ้ยสำนีก้อง กำลังงามเลยจ้ะ
ดอกบาน แต่เห็ดป่านี่เริ่มสิวายแล้วเนาะ เริ่มบานหลายแม่น สีขาวหน่อยเนาะ ฝนก็ตกปอกแปกปอกแปกดีเว้ย ปอกแปกไผ อุ้ย
กำลังดันเลยฟองขึ้น
พวกกำลังฟองงาม
ๆอุ้ยทางนี้ก็มี
พวกก็มีนะ
แม่น
เก็บตัวนี้ก่อนเก็บนี่ก่อน เก็บเลย
งามเนาะ
กำลังโผล่ ซึ่งกำลังงาม ดอกบานก็มีกัน สามตูม
โอ้ยงามครับ ขาวสะอาดเลยเนาะ
ได้ยินเสียงฝนบ่เนาะพี่น้อง
เปะปุ๊บเปะมาอีกแล้ว
จะได้เฮ็ดพอเต็มกระตาบ่เนาะย่านได้เข้าบ้านก่อนอยู่เด้อมื้อนี้ ถ้าสิฝนแบบนี้ ขาวหน่อยพี่น้อง ถ้าหลังเป็นเหลืองๆกลางๆนี่ดอกบ่ค่อยใหญ่เด้อครับ ถ้าแบบนี้นะดอกใหญ่ หมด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 นี่ครับถ้าดอกดีดอกใหญ่กันสีแบบนี้ ผึ้งนกยูงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยครับ ตัดเลย ชึบ ดอกหนึ่ง นี่บ่เหลือเลยพี่น้อง ตัดเลยครับ เอ๊ะ อุ้ยหลุดมือ นี่ครับผม
งูขาวหน่อยค่ะ
ลูกจิ๋วพี่น้อง จิ๋วแต่แจ๋วครับผม
กำลังสิบาน
แม่งกำลังแทะ
ไข่ตะงูขาว อุ้ยไข่นี่แม่
ผึ่งดงใหญ่เด้อ
อุ้ย
ได้จังสี่ฟองเนาะ รุ่นนี้ก็แพงละ150พู้นแล้ว <laughs> ไข่ใหญ่ปานนี้เนาะ
ไข่ไก่เบอร์0อุ้ย
หมวกขาวครับผม ดอกกำลังงามๆเนาะ อยู่ใต้ใบตอง
ดอกเดียว ออกใหญ่ๆกันเนาะ
นี่เป็นสีเมียเดียวกันคนละพอเนาะ
ไปละโงกเหลือง
ก็จะบ่ใหญ่ซ้ำกัน
งูเหลืองใหญ่
โอ้เหลือง
สายพันธุ์นี้
ตัวนี้ยังใหญ่
แต่อยู่ลึกเนาะค่ะบ่ได้ถุงเท้าเพิ่นเด้อจ้ะนี่อยู่ลึกแห้งตัดออกเลย
อยู่ลึกอีหลี กำลังสิบานตัวนี้ ตัดเลย
เป็นดินทรายค่ะ
จะหน่อยก็โผล่กันนี่
แม่น
บ่ได้เห็นเงาตะของลายมือแล้วพี่น้อง <laughs> แดดบ่ออกก็โพด ผึ่งเหลือง แกงเสียบเด้อพี่น้องตัวนี้เวลาต้มน้ำไปนี่เหลืองอีหุ้ยเลยเบิ่ง
หอย
หอยเขากิน น้อย
จุ่มใหญ่ ดอกเดียวเนาะ กลางแปลนเลย
สีเขาเนาะ จุ่มใหญ่เนี่ย
งามเลย ตูมเดียว
เหลืองหน่อย
ออกโลดเนาะ
ออกโลด
ดำ
ไข่กำลังขึ้น อยู่เลิกเด้อ ปึ้ง พุ้น
ละโงกขาว
สองไข่เด้ ไข่หนึ่งใน หาออกไปเรื่อยๆ เด้อครับผม มื้อนี้ได้ตะกร้าเดียวเด้อครับ เพราะว่าเห็ดเป็นห่างๆ เดี๋ยวสงสัยสิย้ายดอยแหละ เห็ดสิออกไปดอยใหม่เรื่อยๆ เฮาก็สิออกเด้อครับผม บัดนี้ เห็ดกะถือว่าหมานแล้วครับผม ตะกร้าหนึ่ง
งามๆ เลยเนาะ
แม่นครับผม ละโงกกะเห็ดเผิ้งเนาะ
จ้า
มื้อนี้เห็ดเพิ่นเสียงห่างๆ จักหน่อยพี่น้อง บ่ปานใดเนาะ จ้า เมื่อวานนี่ส่งมี
ก็ได้แน่อยู่
แม่นครับ
แต่ก็ถือว่าหมานเนาะ
แม่นครับ
ถึงห่างเฮา เฮาก็ยังหมานอยู่ค่ะ เฮาก็ได้ถึงเต็มตาเลยเนาะ
เพราะคนก็หาหลายอยู่ ท่านี้เขาหาหลายเนาะ เขาหาไปขายกัน ค่ะ เพราะมีแบบพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ